สวัสดีครับ
อันนี้ถั่วครับ
วันนี้อยู่กับต้นร้อนต้นแอทอย
นี่กับต้นกะ
เบอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
อยู่ช่องน้องต้นกล้าทอย
อยู่กับช่องน้องต้าทอย ผม
วันนี้ผมจะมารีวิว
เอามารีวิวของเล่นบาร์บีคิวครับ
ผมจะมารีวิวของเล่นบาร์บีคิวครับ บาร์บีคิวนะครับ อันนี้ซื้อมาประมาณ200กว่าบาทนะครับ วันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง มีประมาณ
อันนี้
80 ชิ้นเลยนะคะ วิธีเล่นนะคะ บาร์บีคิว
วิธีเล่นมันง่ายครับ
วิธีเล่นง่ายๆนะคะ คือ ใช้มันจะมีที่คีบให้2อันนะคะ
มัน
มันจะมีที่คีบให้ 2อัน
อันนี้
เราก็จะ
สอน
เอาที่คีบ มาคีบเล่นนะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มีของเยอะแยะเลยนะคะ
นี่ จะ
ต่อ เล่นยังไงแท็กซี่
เล่น เอาอันนี้มาคีบอันนึงครับ
คีบเลย
แบบนี้นะครับ
คีบเลยที่คีบคีบเลยที่คีบอยู่ไหน
อีกอันนึงครับ
นั่นแหละ อุปกรณ์นะคะน้องๆมันจะมีประมาณ80ชิ้นนะคะ จะมีประมาณว่ามีไก่ให้2ตัว
มีอันนี้
อุปกรณ์แบบเยอะมากประมาณ80ชิ้นแบบจุกๆเลยนะ
แต่
นี่นะประมาณ
มันเล็ก
อันเล็กอันเล็กๆน้อยๆถาดมีให้6ถาดนะคะ ถาดมีให้6ถาด มีจานให้1ใบ มีแก้วให้2ใบ แล้วก็มีอันนี้นะ2อัน
เอาอันนี้นะ
แล้วก็ จะมีพวกเครื่องปรุงประมาณ4อัน
อันนี้
เครื่องปรุง นี่เครื่องปรุงนะ แล้วก็มีพวกเนื้อ พวกผัก พวกอะไรเกี่ยวกับบาร์บีคิวทั้งหมดเลย แล้วจะมีเตาให้2อัน เตาจะเป็นแบบนี้2อัน เตานี้จะไม่มีเสียงมีไฟ จะเป็นเตาแบบธรรมดาเอาไว้ตั้งแล้วเราก็เอาที่คีบนีบนะคะ ส่วนพวกของที่ปิ้งนะ ของที่ปิ้งก็จะมีพวกลูกชิ้น มี แบบเกี่ยวกับพวกบาร์บีคิวทั้งหมดเลยนะ อันนี้ ชุดนี้มี80ชิ้นนะคะ แบบเยอะมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์เยอะมากๆเลย น่าเล่นมากๆนะสำหรับชุดนี้นะคะน้องๆ
มีคนโทรมาอีก
มันก็จะมีประมาณว่าสมมติมีเครื่องปรุงมีอะไรแบบนี้แล้วก็มี ที่คีบมีอะไรอย่างนี้เนาะเนาะแท็กซี่เนาะน่าเล่นไหม
น่าเล่น
แท็กซี่ชอบไหมครับ
พี่บอบบี้ครับ
คลิปนี้เราจะมาแนะนำเครื่องปิ้งบาร์บีคิวแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรา
เดี๋ยววันหน้าให้เจอ
วันหน้าเราจะมารีวิวของเล่นให้ใหม่นะคะฝากน้องๆช่วยกดติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ครับ ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปิดคลิป
ปิดคลิป ว้าว